จังหวัดอุดรธานีจัดประชุมคณะกรรมการจัดโครงการบรรพชาอุปสมบท 910 รูปเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนจากภาคส่วนต่างๆทางภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนค่ะได้มีส่วนร่วมในโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติรวมทั้งการศึกษาพระธรรมวินัยและหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนานำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์และความสุขแก่ตนเองครอบครัวสังคมและประเทศชาติ โดยมีว่าที่ร้อยตรีจุลสัน ทันอินอาจผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอุดรธานีนำหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเพื่อกำหนดขอบเขตงานที่ได้รับมอบหมายให้ชัดเจนโดยผู้เข้าบรรพชาอุปสมบทแบ่งเป็นส่วนกลางกรุงเทพมหานครค่ะจำนวน 91 คน ส่วนภูมิภาคทุกจังหวัดจำนวน 819 คน ส่วนจังหวัดอุดรธานีค่ะกำหนดให้มีผู้บรรพชาอุปสมบท 19 คนซึ่งมากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศร่วมกับจังหวัดอุบลราชธานีจัดที่วัดมัชฌิมวาสพระอารามหลวงระหว่างวันที่ 25 กรกฎาคม ถึง 13 สิงหาคม 2565 หากผู้ใดค่ะประสงค์สมัครเข้าร่วมบรรพชาอุปสมบทในโครงการดังกล่าวสามารถติดต่อยื่นใบสมัครด้วยตนเองได้ที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอุดรธานีศาลากลางจังหวัดอุดรธานีชั้น 5 โทรศัพท์หมายเลข 042-231-143 ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 22 กรกฎาคม 2565 ค่ะ
รับบริจาคผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพจัดที่ก็คือที่วัดมัชฌิมาวาสพระอารามหลวงตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองก็สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอุดรนะครับและ